ถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เถียงใครไม่เคยชนะเลย เวลามีปัญหากับใคร เวลาโต้เถียง เวลามีใครเสียงดังใส่ จ่อยตลอด แพ้ตลอด ไปไม่เป็นตลอดนะคะ เหมือนกับจอยนี่แหละ จะเป็นคนหนึ่งเลยค่ะ ที่เถียงใครไม่เคยชนะเลยค่ะ รู้สึกว่าตัวเองคิดไม่ทัน แล้วก็พอเวลาอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น มัน มันอึ้ง มันไปไม่ถูก ไปไม่เป็นเลย คลิปนี้ค่ะ จะมี เจ็ด ข้อนะคะ เทคนิคพิเศษเลย ที่จะช่วยเบี่ยงเบนบางอย่าง แล้วก็จะทำให้เราสามารถหลุดพ้นจากสถานการณ์ ที่จะต้องตกเป็นผู้แพ้ในทุกๆครั้งนะคะ ได้อย่างดีมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าหากคุณเป็นแบบจอยเลย คือเถียงแพ้ เถียงแพ้ <laughs> ไม่เคยชนะนะคะ ต้องฟังคลิปนี้ให้ครบทั้ง เจ็ด เทคนิคค่ะ เรามาเริ่มกันเลย เทคนิคแรกนั่นก็คือการที่ทำให้คนที่กำลังเถียงเราอยู่ หรือกำลังตะโกนใส่เราอะค่ะ เขางง เขาสับสนบางอย่าง กลยุทธ์นี้นะคะ มักที่จะเป็นกลยุทธ์ที่ดีมากๆ แล้วก็ใช้ได้ผลตลอด เวลาที่มีใครกำลังเสียงดังใส่คุณค่ะ ให้คุณถามอะไรก็ได้ หรือพูดอะไรก็ได้ค่ะ ที่ไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่เขากำลังพูดอยู่หรือว่าตะโกนใส่คุณอยู่ค่ะ เป็นต้นว่าขณะที่เขากำลังเสียงดังใส่คุณ ให้คุณพูดขึ้นมาค่ะว่า อยากได้ทรายสักหน่อยไหม เทคนิคนี้ค่ะ มันจะ work ทุกๆครั้ง เพราะคนคนนั้นค่ะ เขาก็จะแบบ stun ค่ะ แล้วก็แบบพูดอะไร <laughs> อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลองนะคะ เทคนิคนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นแบบ best strategy เลย คือเป็นเทคนิคที่ดีที่สุดนะคะ เอาไปใช้ดูค่ะ แล้วถ้าใครเอาไปใช้แล้วได้ผลยังไงก็ลองมาเล่าให้ฟังบ้างนะคะ ต่อไปนะคะ เทคนิคที่สอง เขาบอกว่าขณะที่เรากำลังแบบมีปากเสียงกันอยู่ หรือว่ากำลังคุยกันอยู่ก็ได้นะคะ อ่ะ ให้เราค่ะมองจ้องไปที่บริเวณหน้าผากนะคะ เหนือเขาเรียกอะไรอ่ะ เหนือ อ่า ระดับสายตาไปเล็กน้อยนะคะ การที่เรามองไปที่จุดจุดนั้นเนี่ย มันจะทำให้คนที่ถูกมองอ่ะ เขาจะรู้สึกแบบเสียสมาธินะ ถ้าหากเขากำลังคิดจะโกหกอะไรบางอย่างกับคุณค่ะ มันจะแบบ มันจะยากมากขึ้น แล้วก็มันจะทำให้เขาอะค่ะ ไม่สามารถที่จะควบคุมคุณได้ หรือว่าเขาไม่ได้เป็นเจ้าของเกมนั้นแล้วอะ เขาจะเสีย เสียความสามารถในการที่คุมเกมในขณะที่เรากำลัง สนทนากันอยู่ตอนนั้นไปนะคะ ซึ่งอันเนี้ยค่ะอยากเล่าให้ฟังว่าไม่เคยทำกับใคร แต่เคยมีคนทำกับเรานะคะ <laughs> อ่ะ อย่างคือไม่ได้ไม่ได้เถียงกันเลยนะ แต่ว่าคุยกันปกติเนี่ยแหละ แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเขามองมองเราอยู่ตรงหน้าผาก แทนที่เขาจะมองตาเรา เขากลับไปมองอยู่ตรงแบบมองสูงขึ้นไปกว่าระดับสายตา แล้วมันทำให้เราแบบเสียสมาธิค่ะ เพราะฉะนั้นลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดู คือมันช่วยให้ให้เราอะเหมือนเขาเรียกอะไรดีล่ะ ไปรบกวนสมาธิของฝ่ายตรงข้ามได้เป็นอย่างดีเลย เวลาที่คนที่เขาเสียสมาธิขณะที่พูดค่ะ แน่นอนว่าไม่ใช่ผู้คุมเกมอีกต่อไปนะคะ ต่อไปค่ะ เทคนิคที่สาม นั่นก็คือถ้าหากว่ามีใครที่ทะเลาะกันอยู่ เขา เขาแบบอยู่ในขั้นที่ว่าจะลงไม้ลงมือเลยอะ จะมีการต่อสู้เกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่คุณต้องทำคือให้เราสงบ ให้เรานิ่ง แล้วก็เห็นด้วยกับเขาทุกอย่างเลยค่ะ โอเค ได้ ดีมาก สุดยอด เห็นด้วยไปเลยนะคะ เวลาที่เราทำแบบนี้ มันจะทำให้คนคนนั้นน่ะ เขาจะรู้สึกแบบอึดอัด แล้วก็รู้สึกว่าเขาควบคุมคุณไม่ได้อะ แล้วสุดท้ายอะ เขาก็จะรู้สึกเองค่ะว่าตัวเองอะคือคนที่กำลังก้าวร้าว กำลังเป็น เป็นคนที่โวยวายอยู่คนเดียวเลยแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เทคนิคที่สี่ นั่นก็คือให้เราค่ะ ชื่นชมเขาด้วยความจริงใจ คือบางครั้งนะ การที่ใครบางคนเขาเสียงดังใส่เราโดยไม่มีเหตุผล อาจจะเกิดมาจากว่าวันนั้นน่ะ เขาอาจจะไปเจอเรื่องราวร้ายๆอะไรมา มันอาจจะเป็นวันที่แย่ๆมากๆของเขานะคะ เขาก็เลยได้แสดงสิ่งเหล่านั้นออกมา เพราะฉะนั้นเราลองแบบให้ความสำคัญกับเขาแบบจริงใจอะค่ะ แบบเต็มที่แล้วก็ถามเขาว่า เออ วันนี้คุณเป็นยังไงบ้าง หรือว่า เอ่อ ชื่นชมพูดคุยกับเขาแบบดีๆค่ะ การที่เราแสดงออกว่าเราห่วงใยเขา มันอาจจะช่วยเปลี่ยนแปลงสถานการณ์บางอย่าง หรือว่าช่วย ช่วยเขาอะค่ะ ให้เขาได้รู้สึกดีมากขึ้นได้นะคะ ต่อไปนะคะ เทคนิคที่ห้า อันนี้จะเป็นกรณีที่เราอะรู้อยู่เต็มอกเลยว่าเราอะถูก เราคือฝ่ายถูกค่ะ แต่ว่าคนคนนั้นน่ะพยายามที่จะแบบเถียงแถเพื่อที่จะเอาชนะเรานะคะ ก็ให้เราพูดประโยคประมาณนี้นะคะว่า อืม เรารู้นะว่าจริงๆแล้วเธออะฉลาดมากพอเลยที่จะเข้าใจว่าเรื่องราวจริงๆเนี่ยมันเป็นแบบนี้ ติ๊ดๆๆอ่ะพูดไปนะคะ เวลาที่เราพูดประโยคประมาณนี้ค่ะ มันจะทำให้คนคนนั้นน่ะเขาจะรู้สึกเลยว่า ถ้าเขาคิดอย่างอื่นน่ะเขาคือโง่ <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะ เขาจะรู้สึกเลยว่าถ้าเขายังพยายามที่จะแถต่อไปมันจะเริ่มดูไม่ดีละนะคะ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดู ต่อไปนะคะ เทคนิคที่หก นั่นก็คือการที่เราอะค่ะ เล่าเรื่องราวบางอย่างด้วยความรู้สึกเห็นอกเห็นใจ ให้เหตุผลบางอย่างไปนะคะ โดยที่การที่เราแบบโต้แย้งด้วยการด้วยการเล่าเรื่อง ด้วยความเห็นอกเห็นใจ ด้วยความจริงใจ ด้วยการแบบมีอารมณ์ร่วมอะค่ะ ในเรื่องที่เราเล่าว่าเรารู้สึกแบบนั้นจริงๆ เรื่องนั้นมันเป็นแบบนี้จริงๆ อย่างเงี้ย ใส่สิ่งเหล่านี้ emotion ต่างๆเหล่านี้เข้าไปค่ะ มันจะทำให้อ่าสิ่งที่คุณกำลังโต้แย้งอะ มันมีน้ำหนักมากขึ้น แล้วก็มันจะเป็นเรื่องยากที่เอ่อฝ่ายตรงข้ามอะ เขาจะพยายามเอาชนะได้อะเนาะ ถ้าเราใส่ในเรื่องราวเหล่านี้เข้าไปนะคะ ต่อไปค่ะ เทคนิคสุดท้าย เทคนิคที่เจ็ด นั่นก็คือการที่เราเงียบค่ะ ให้เราเงียบ เงียบแบบนานๆเลยค่ะ <laughs> เวลาที่อยู่ในความเงียบนานๆ มันจะกลายเป็นสถานการณ์ที่แบบน่าอึดอัดค่ะ แล้วการที่ใครบางคนจะพูดอะไรที่มันแบบดู ดูไม่ฉลาด หรือว่าไม่มีเหตุผลน่ะ มันจะไม่ค่อยกล้าพูดค่ะ เพราะว่าเขาอะค่ะก็จะเริ่มเหมือนคิดซ้ำ คิดอีกรอบหนึ่ง เหมือนก่อนที่เวลาคนเราโกรธใช่ไหม บางทีเราจะแบบพูดโพล่ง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 ออกไปโดยไม่ทันคิด แต่ขณะที่มีความเงียบเกิดขึ้น มันจะทำให้สมองอะเริ่มคิดอีกรอบ คิดเหมือนรีวิวบางอย่างอีกครั้งหนึ่ง มันก็เลยจะช่วยให้สถานการณ์นะคะ มันเริ่มดีขึ้น เพราะไม่ได้มีแต่อารมณ์ละ มันเริ่มมีสติบางอย่างเข้ามา มันเกิดการคิดซ้ำ มันเกิดการทบทวนในสิ่งที่กำลังจะพูด มันก็จะช่วยให้สถานการณ์ที่กำลังมีการต่อปากต่อคำ โต้เถียงโต้แย้งเนี่ยค่ะ มันสงบลงได้ เป็นยังไงบ้างคะ เทคนิคทั้งเจ็ดเทคนิค คุณชอบเทคนิคไหนมากที่สุดนะคะ ลองพิมพ์มาในคอมเมนต์หน่อย แล้วก็ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ แล้วถ้าใครเอาอะไรไปใช้ยังไงแล้วนะคะ ได้ผลยังไงบ้าง ลองมาเล่าให้ฟังบ้างนะคะ อยากรู้ <laughs> แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็พิมพ์มาบอกด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ krujoy Business Expert ค่ะ สวัสดีค่ะ